สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อเล็กล้มลงความตายกำลังจะมาถึง ก่อนที่เสือตัวนี้จะได้ฆ่าอเล็ก อาหารที่ตามมาก็ได้ดึงความสนใจของเสือแดงตัวนี้ เหล่าทหารมากกว่าสิบนายถูกเสือแดงตัวนี้ฆ่าตาย ความแข็งแกร่งที่อเล็กได้เห็น ทำให้อเล็กตกใจมาก มันต่างจากเสือที่เขาเคยเจอมา ทหารที่นอนตายจากฝีมือของเสือตัวนี้ และได้มีคนขี่ม้ามา เขาคือไดซือ อเล็กหวังว่าเสือตัวนี้จะจัดการศัตรูให้ได้มากเท่าที่ได้ ไดซือได้มาถึง เขาเห็นอเล็กที่กำลังตาย กำลังใกล้ตาย ได้ลงจากหลังม้า เสือแดงที่กำลังขู่อยู่ ไดซือไม่ได้สนใจเสือแดงตัวนี้ เลยเดินมาแบบสบาย อเล็กงง ทำไมชายคนนี้ไม่กลัวเสือตัวนี้หรือไง ไดซือดึงดาบออกมา เสือแดงได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปขย่ำคอของไดซือ เขาได้แทงดาบไปที่คอของเสือ กำลังของไดซือต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และเสือตัวนั้นก็ตาย ทำให้อเล็กตกใจมาก คนบ้าอะไรกัน ไดซือเดินมาอย่างเรียบง่าย ก็ได้พูด ความจริงฉันน่าจะทรมานแก ในการที่ทำให้ท่านราชาเสียเลือด แล้วมองหน้า แล้วก็แล้วก็ฆ่าอเล็กไป อเล็กไม่มีแรงที่จะทำอะไรได้อีกแล้ว อาการบาดเจ็บจากเสือแดงทำให้ขยับไม่ได้ แล้วอเล็กก็ตาย ก่อนตายก็ได้คิดพวกคนที่ยศสูงนี่มันแข็งแกร่งขนาดไหนกัน แล้วตายไป เมื่ออเล็กตายเขาก็กลายเป็นวิญญาณเช่นเคย แล้วตัวเลือกให้อยู่ต่อกับกลับเมืองไป อเล็กเลือกที่จะอยู่ต่อ เขาจึงรอให้เวลาผ่านไป ร่างของเขาที่ถูกไดซือฆ่าก็โดนตัดหัวไป เป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย ถึงเขาจะไม่รู้สึก แต่การเห็นร่างเห็นร่างของตัวเองในสภาพนั้น ก็ทำให้อเล็กอาเจียนออกมา แล้วก็หายไป อเล็กใช้เวลาในการทำใจร่างของตน ร่างของตัวเอง แล้วเวลาก็ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง กองทัพได้บุกโจมตีอย่างดุดัน ฝั่งของศัตรูก็ตกใจถึงจะรู้ว่าถูกรู้ตำแหน่งแล้ว แต่การยกทัพมาอย่างรวดเร็ว ไม่อยู่ในการคาดการณ์ การต่อสู้เริ่มขึ้น เหล่าทหารลุยเข้าไป อเล็กเห็นกองทัพตัวเอง ก็คิดว่าทำไมกองทัพเรา มันไม่มีนักเวทเลย เท่าที่เห็นก็อัศวินนักธนู ในเมื่ออีกฝ่ายมีคนที่ใช้เวทมนต์ตั้งเยอะ ไดซือได้ออกมายันกองทัพแล้วให้ท่านจอมเวทสไนนัทพาราชาหนีไป เนื่องจากท่านราชาบาดเจ็บทำให้ขวัญกำลังใจเหล่าทหารลดลงเป็นอย่างมาก แต่การที่แต่การพาหนีก็ไม่อาจเป็นผล เนื่องจากทหารฝั่งของอเล็กได้ล้อมพื้นที่แห่งนี้ไว้แล้ว จอมเวทหลายคนเริ่มตายจากลุยเข้ามาของทหารสไนนัทพยายามที่จะสู้เพื่อปกป้องราชา ไดซือที่เห็นว่าเก่งในสายตาของอเล็ก ก็ได้มีอัศวินคนหนึ่งของฝั่งอเล็กออกมาแล้วประกาศชื่อตัวเอง ข้ามูทิก้าแคปฟา อัศวินทั้งสองได้เผชิญหน้ากัน ไดซือไม่รีรอ หวังจัดการอย่างรวดเร็ว เพียงแต่ชายอัศวินมูทิก้ารับไว้สู้กันไปมา อเล็กเห็นด้วยตาของตัวเอง ชายคนนี้สุดยอดเลย ดูทางด้านราชาที่พยายามหนีไป อเล็กเห็นว่าจอมเวทคนนั้นก็ไม่ธรรมดา การต่อสู้ดำเนินไปสามชั่วโมง อเล็กที่ตั้งใจดูอยู่ ไดซือที่สู้นานถึงสามชั่วโมง ก็ได้แพ้ให้มูทิก้า ส่วนจอมเวทสไนนัทที่ตอนนี้แขนขาดกับราชาที่พยายามสู้อย่างเต็มที่ แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง ราชาของฝั่งตรงข้ามก็สิ้นใจ เสียงแตรแห่งชัยชนะดังขึ้น ทุกคนในสนามรบก็ดีใจ ขึ้นมา พวกเราชนะแล้ว เย้ เมื่อกับว่าเหมือนกับว่าพวกเขาเพิ่งเคยชนะครั้งแรก โอ้ ไม่รู้เพราะอะไร แต่เล็กก็ดีใจเช่นกัน